ทำยังไงก่อนคะ จะกินขนมโอ้ขอบคุณค่ะ โอ้เก่ง ไหนแบ่งให้พ่อกินด้วยเหรอ แบ่งให้พ่อกินหรือเปล่า อุ้ยแบ่งด้วยเหรอ ไหนแบ่งให้พ่อกินเหรออุ้ยใจดีจังเลยลูกโอ้แบ่งให้พ่อกินเหรอ โอ้ใจดีแบ่งคุณพ่อกิน โอ้ขอบคุณครับแบ่งพ่อโอ้ใจดี อร่อยไหมลูกอร่อยยกมือขึ้น อร่อยอู้อร่อยเหรอ คนไหนคิดถึงคุณพ่อยกมือขึ้น คนนี้เหรอคิดถึงคุณพ่อหู แบ่งคุณพ่อแล้วโอ้มัม โอ้หิวก็หิวแบ่งคุณพ่อด้วย เฮ้ยรู้จักแบ่งแล้ว หนูเพิ่ง1 ขวบ 1 เดือน รู้จักแบ่งสิ่งของแล้ว เก่งมากลูก ไหนเหลือแค่นี้แบ่งคุณพ่อได้หรือเปล่า หุยเหลือแค่นี้ก็ยังแบ่งแล้วลูก โอ้ยเหลือนิดเดียวก็ยังมีน้ำใจ ขอบคุณใครอยากกินขนมแท่งนี้ยกมือขึ้นโอ้คนนี้เหรอ คนไหนรักคุณพ่อยกมือขึ้น คนนี้เหรอคนนี้คนไหนน้องเบส หูคนนี้น้องเบสเหรอหูคนนี้น้องเบสอ่ะน้ำขอบคุณหรือยังขอบคุณค่ะ หนูกินน้ำเองได้แล้วค่ะ หนูป๊าป๊าเอาอะไรขนมใช่ไหมทำยังไงโอ้ขอบคุณค่ะ โอเคคุณพ่อให้โอเคอ่ะ ค่อยๆกินนะลูกนะ โอ้ยัดเข้าไปเลยโล ใครจะกินอีกบอกคุณพ่อสิคนนี้จะกินอีกคนนี้เหรอคนนี้คนนี้น้องเบสเหรอ โอ้คนนี้ รักป๊าป๊าหรือเปล่าถ้ารักป๊าป๊ายกมือขึ้นโอ้ยรักป๊าป๊าอยากได้ขนมนี่รักป๊าป๊าหูหูหูยกนานเลย รักมากโอ้คนนี้รักป๊าป๊าเหรอ ทำยังไงก่อนทำยังไงขอบคุณหรือยังขอบคุณหรือยังขอบคุณค่ะ โอ้ อยากกินขนมก็ทำทุกอย่างได้